มาดูเรื่องสุขภาพกันบ้างนะคะท่านผู้ชมคะหลายๆคนที่มีอาการปวดหลังจากโรคกระดูกสันหลังเสื่อมนะคะส่วนใหญ่ก็มักจะปล่อยไปเฉยๆไม่ได้กระตือรือร้นเท่าไหร่นะคะเพราะว่ากลัวการผ่าตัดค่ะแต่ว่าล่าสุดนี้นะคะนวัตกรรมใหม่ที่รักษาด้วยคลื่นวิทยุไฟฟ้าแทนการผ่าตัดได้แล้วนะคะติดตามได้ค่ะ
โรคหมอนรองกระดูกสันหลังเสื่อมเป็นโรคที่เกิดขึ้นได้กับคนทุกเพศทุกวัย โดยเฉพาะคนที่มีการใช้หลังมาก ไม่ว่าจะเป็นพนักงานออฟฟิศที่ต้องนั่งทำงานนานๆ คนทำงานในโรงงาน หรือแม้แต่นักกีฬาที่มีการบิดตัวมาก อาการของโรคมีตั้งแต่ปวดร้าวที่หลัง ปวดร้าวลงขาหรือเท้าข้างใดข้างหนึ่ง ซึ่งถ้าเกิดอาการเหล่านี้ ผู้ป่วยไม่ควรนิ่งนอนใจและรีบไปพบแพทย์ทันที การรักษาหมอนรองกระดูกสันหลังที่เสื่อมหรือเคลื่อน มีตั้งแต่การใช้ยาและการทำกายภาพบำบัด ไปจนถึงการผ่าตัด แต่ด้วยนวัตกรรมที่ทันสมัยในปัจจุบัน ทำให้ผู้ป่วยสามารถหลีกเลี่ยงการผ่าตัด มารักษาด้วยวิธีการใช้คลื่นวิทยุไฟฟ้าได้
ในปัจจุบันยังมีนวัตกรรมในการรักษาของโรคของหมอนรองกระดูกสันหลัง โดยวิธีการสอดเข็มเล็กๆ เข้าไปบริเวณของหมอนรองกระดูกสันหลังที่เสื่อมนะครับ แล้วก็สามารถที่จะเลือกใช้คลื่นวิทยุไฟฟ้านะครับ เข้าไปในบริเวณหมอนเพื่อทำการเปลี่ยนสารน้ำในหมอนรองกระดูกสันหลังเนี่ยให้เป็นแก๊ส แล้วก็จะระเหยออกไปทำให้ลดแรงดันภายในหมอนรองกระดูกสันหลังได้ เท่ากับว่าผู้ป่วยเนี่ยได้รับการรักษาแต่ว่ามีบาดแผลเพียงประมาณเป็นรูเข็ม แล้วก็มีความเจ็บป่วยหรือความเจ็บจากการผ่าตัดน้อยมาก
นอกจากการรักษาด้วยวิธีดังกล่าวแล้ว ยังมีการรักษาด้วยเลเซอร์ และคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าแทนการผ่าตัด แต่ข้อดีของการรักษาด้วยคลื่นวิทยุไฟฟ้า คือบาดแผลหลังการผ่าตัดที่มีเล็กน้อย รวมถึงอาการปวดหลังหรือปวดร้าวลงขาก็จะหายไป สิ่งสำคัญคือการป้องกันไม่ให้เกิดอาการปวดหลัง หรือหมอนรองกระดูกสันหลังเสื่อม โดยเน้นการใช้งานหลังให้ถูกวิธี พยายามนั่งหลังตรง และหากมีอาการปวดเรื้อรังนานเกินหนึ่งเดือน ร่วมกับปวดร้าวหรือชาแขนขาและสะโพก ควรรีบไปพบแพทย์
ค่ะถ้ามีอาการนะคะอย่ารอช้านะคะอย่ารอให้ลุกลามตอนนี้การรักษาง่ายขึ้นนะคะเขาใช้คลื่นวิทยุไฟฟ้าแทนการผ่าตัดกันได้แล้วค่ะเดี๋ยวพักสักครู่ค่ะ สนับสนุนโดยสำนักงานนโยบายและแผนพลังงานกระทรวงพลังงาน ไบโอกรีนเวิลด์พลาสติกชีวภาพย่อยสลายได้ภายในสามเดือนไม่ทำลายสิ่งแวดล้อม